สวัสดีค่ะ ชื่อครูจรินทร์ ภู่ระหงษ์ ชื่อเล่นชื่อครูลินนะคะ ครูลินทำงานอยู่ที่ฝ่ายบริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มเด็กพิการและครอบครัว ศูนย์การศึกษาพิเศษ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วันนี้นะคะครูลินจะสอนทักษะภาษานะคะ โดยนำนิทานเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้ภาษานะคะ ตอนแรกเนี่ยเราต้องเตรียมเด็กก่อน พอหลังจากเตรียมเด็กปุ๊บ ก็คือเราก็จะบอกว่าวันนี้เราจะสอนอะไรนะคะ กิจกรรมวันนี้ก็คือเป็นนิทานใช่ไหมคะ เราก็จะบอกนิทานมีลักษณะเป็นรูปทรงอะไร ก็คือเราจะบอกเขาแล้วก็ย้ำ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราเรียนรูปทรงด้วยนะคะ อย่างนิทานเนี่ยมีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยม เราก็จะบอกเขา แล้วก็คือเอาหนังสือนิทานเนี่ยให้เขาสัมผัส อย่างนิทานเนี่ยบางเล่มก็จะมีความหนาความบางแตกต่างกัน เราก็คือจะบอกแล้วก็คือให้เขาสัมผัส ใครอยากฟังนิทานยกมือขึ้น ชึบเอ้ยครูลินก็อยากฟังเหมือนกัน นิทานของครูลินนะคะ เล่มเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ นิทานของครูลินแต่เล่มบางนะ เล่มบางได้
ขออ่านได้ไหม
เดี๋ยวครูลินอ่านให้ฟังนะวันนี้นะ
เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟัง
เอ้ยวันนี้เป็นหน้าที่ครูลินเถอะโอเคปะ นะตกลงไหม นะเดี๋ยวครูลินอ่านให้ฟังนิทานนะคะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ชึบ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ฉันชอบกินผลไม้ เรื่องโดยนานกฮูกนะคะ ภาพโดยอะตอมนะครูลินจะเล่านิทานให้ฟัง ค่ะ อย่างที่วันนี้ครูลินเลือกเป็นผลไม้ เพราะว่าอย่างช่วงนี้อากาศตอนนี้จะเป็นเหมือนหน้าฝนใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กเนี้ยก็คือถ้าอย่างให้เขารู้ว่าผลไม้เนี่ยมันให้ประโยชน์อะไร ก็คือมันให้วิตามินซี ถ้าเราทานเยอะๆมันก็คืออาจจะมีส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้เด็กเนี่ยไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่นะคะ และอีกอย่างผลไม้เนี่ยเป็นอะไรที่เด็กๆจะค่อนข้างทานยาก ทีนี้เราเหมือนก็พอเอามาเนี่ยให้เด็กได้สัมผัสสำรวจอุ้ยรู้แล้วเอ้ยมีความรู้สึกอยากลอง เขาโอรู้จักผลไม้อะไรบ้าง
รู้จักผลไม้อะไรบ้าง
ให้บอกชื่อบอกชื่อใจเย็นๆค่อยๆบอกชื่อ
เดี๋ ยวนึกก่อนนึกก่อน
นึกก่อนนึกก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกช่วงนี้ต้นน้ำก็คิดไปด้วยนะครูลินให้คิดนะผลไม้
ฟังนะคุกกี้ต้นน้ำ
อ้าวโอเค
อ่า ผลไม้อะไร
อุ้ย
เขากำลังเชียร์เขากำลังคิดอยู่เอาเร็วๆครูลินรออยู่เลย
มีผลไม้อยากกิ
อยากกินอะไร
อยากกินอะไรอ่ะอยากกิน
นผลไม้
ผลไม้อะไรผลไม้อะไร
โอเค
อร่อยอร่อย
โอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวครูลินเล่าให้ฟังก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยว หลังชั่วโมงครูลินจะถามโอเคไหมคะ โอเคนะเรื่องฉันชอบกินผลไม้ ครูลินก็จะเปิดแล้วนะชึบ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  อุ๊ย ฉันชอบกินผลไม้อย่างแรกเลยนะฉันชอบกินกล้วย กล้วยนะคะอุ๊ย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 
กล้วย กล้วยไหม
รู้จัก
อุ๊ยอุ๊ยมาเป็นหวีเลยกล้วยนะคะถ้ารวมกันเยอะๆอย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นหวีเอามือขึ้นมาสัมผัสได้อันนี้กล้วยนะคะ
อาจับ ใช่ไหม
อันนี้อะไร
ใช่ไหมล่ะ
กล้วย
ลูกอะไร
ชื่อเต็มของมันคือกล้วยน้ำว้า
ขอหอมมั่งดิ
เอาดมสิดม
อ่ะลองดมดู
อยากดม มีกลิ่นไหม
มี
มีกลิ่นเป็นไงคุณลินดม
จับหาดิ
กลิ่นมันจะเขียวๆใช่ปะอันนี้เขาเรียกอะไรพูดตามคุณลินกล้วยน้ำว้า
ใช่ ผลไม้ไม่ใช่สาวหนูเลย
กล้วยน้ำว้านะคะเป็นชื่อนะคะเป็นผลไม
กล้วยน้ำว้าใช่ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เขาก็จะเรียกหนึ่งลูกนะมีเยอะๆอย่างนี้เรียก
้
หนึ่งหวี อ่า ให้ต้นน้ำดูมั่ง
โอ้น่ะ
โอเลยเหรอต้องโอด้วยเหรอ ยกให้ต้องนะวางเบาๆนะถึงมือแล้วค่อยนั่นนะ ชึบดีมาก
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรกล้วยน้ำว้านะคะเป็นผลไม้ฉันชอบกินกล้วยน้ำว้าเพราะกล้วยมันจะไหม มีรสชาตินุ่มๆแล้วก็นิ่ม หวานอร่อยด้วยนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแต่ว่าครูลินจะให้เด็กๆชิมทีหลังนะคะตอนนี้ยังไม่ให้ชิมให้รู้จักก่อน
นั่น
ส่งคืนครูลินครับ
อ่านให้ยินก่อนได้ไหม
ส่งคืนครูลิน ส่งคืน
ส่งคืนลูกส่งคืนก่อนครับผม ต้นน้ำครับส่งคืนคุณลุงนะ
ส่งคืนครูลินชึบเก่งมากเลยอุ้ยอย่างที่หนึ่งผ่านไปนะคะคือกล้วยอะไรคะเด็กๆ
กล้วย
กล้วย
น้ำว้า
ในเด็กตาก็คือสิ่งที่สำคัญมากๆที่ขาดไม่ได้คือเราต้องบอกปุ๊บแล้วคือให้เด็กสัมผัสทันทีเพราะพยายามให้เขาคิดว่ามือของเขาเนี่ยก็คือดวงตาถูกไหมคะถ้าสมมติว่าเด็กไม่ยอมสัมผัสอย่างที่เห็น ตอนที่ครูลินสอนไปเนี่ยจะมีหลายช่วงที่น้องต้นน้ำเนี่ยคือจะไม่ยอมจับจะเอามือไพล่หลังเราก็คือไม่ยอมนั่นคือเป็นการหลีกสัมผัสของเขาซึ่งเราจะต้องพยายามคลายปัญหานี้ให้ออกจากตัวเขาให้ได้ก็คือเน้นในเรื่องของสัมผัสทีละนิดก่อนก็ได้คือเราจะไม่ฝืนจนขนาดที่ว่าคือเด็กไม่ยอมนะคะต่อไปนะคะอุ๊ยอันนี้มาเป็นพวงเลยขออนุญาตฉีกไว้นิดนึง
เขาก็ลองจับดูซิอันนี้อะไร อะไร
รู้จักปะ
อืม
อะไร
ฉันชอบกินผลไม้ชนิดต่อไปเป็นต้องจับเบาๆไงคุณลินบอกว่าผลไม้มันจะบอบบางมากนะจับเบาๆ
องุ่น อะไร ลูกอะไรเป็นพวงพวง
เอาเจ็ดสามได้ไง
องุ่น
องุ่นไงที่หนูชอบกิน
พูดสิคะองุ่นองุ่นลูกใหญ่ด้วยนะ ส่งให้ต้นน้ำ ยื่นต้นน้ำอยู่ข้างหน้ายื่น
สองมือ มือจับอย่างนี้
สอง
โจ
องุ่นนะคะ
องุ่นลูกองุ่น
ถ้าเวลาที่เรากินเราจะเด็ดมาทีละเม็ด
องุ่นลูกองุ่น
แต่ถ้ามันอยู่รวมกัน
ครับองุ่นที่คุณแม่ซื้อมาให้หนู
เขาเรียกเป็นพวง เขาเรียกเป็นพวงองุ่น
เดี๋ยวส่งให้คุณนะครับมาจับ
คืนกุลินคืนกุลินโอเคแป๊บเดียวคืนกุลินเลยโอ้โหสำหรับเด็กตาเนี่ยคือเราต้องเน้นให้เขาฟังก่อน นะคะคือฟังแล้วถึงจะรู้ว่าจะทำอะไรต่อเพราะบางทีถ้าเด็ก ให้เราลองมองอย่างนี้นะคะว่าให้เราลองหลับตา แล้วก็คือเราจะแบบมีความรู้สึกว่า เสียงอะไรมันเยอะแยะไปหมดทีนี้เวลาถ้าเด็กอยู่ในระบบชั้นเรียนหรือเข้าโรงเรียนเนี่ย เสียงมันจะเยอะทีนี้เด็กจะรู้ไหมว่าตอนนี้เด็กจะต้องทำอะไร เหมือนเวลากิจกรรมที่เราพูดเนี้ยโค้ชฟังก่อน ครูก็ถึงจะพูดให้ฟังเขาต้องฟังก่อนถึงจะรู้ว่าอ๋อฟังอย่างนี้แล้วทำอะไรพอเขาฟังปุ๊บแอปเปิลอ๋อไอนี่เหรอคือแอปเปิลลักษณะมันเป็นแบบนี้อ๋อไอนี่ส้มเหรอไอนี่องุ่นเหรอถ้าสังเกตดีๆครูจะพูดปุ๊บบอกชื่อแล้วก็ให้เลยนั่นคือเขาจะได้รู้ว่าศัพท์คำนี้คืออะไรอย่างของข้าวโอ๊ตเนี่ยเขาจะภาษา ของเขาจะพัฒนาการตามวัยนะคะแต่ของต้นน้ำเนี่ย ตอนนี้เขาจะออกเหมือนกับเวลาที่เขาเหมือนกับโมโหหรือถูกกระตุ้นเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะมีคำออกมาไม่เอาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือไม่เอาของเขามันก็ไม่ได้ชัดเจนแต่ว่า โดย เขาเรียกอะไรโดยสถานการณ์นั้นเนี่ย เราสามารถเข้าใจได้เนี่ยคือเขาไม่เอาละเขาไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ยแต่บางอย่างก็คือต้องบอกเขาก็คือต้องเน้นฝึกฟังนะคะเพราะปกติคือเขาจะไม่ฟังเลยก็คือประมาณว่าดิ้นแล้วก็กลิ้งไปของเขาอะไรเงี้ยแต่วันนี้ถือว่าน้องฟังอะค่ะคือฟังได้ดีแล้วก็พยายามเหมือนกับว่าคือเราก็พยายามให้เขาแต่ถามว่า ถ้าเขาฟังแล้วเขาจะเข้าใจไหมนั่นเป็นอีกเรื่องนึงคือบางทีเราเหมือนกันเราต้องใส่ข้อมูลใส่ไปทุกวันทุกวันทุกวันจนวันหนึ่งถ้าเขาเหมือนกับตัวเขาเองเนี่ยพร้อมเมื่อไหร่อะคือจะออกมาให้เราเห็นแบบชื่นใจเลยอันนี้คุณครูคือแบบว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาคือเราเคยใช้แบบนี้แล้วเราก็ได้ผลจริงๆนะคะ ครูลินให้เลือกชิมข้าวโอ๊ตอยากชิมอะไร
อยากชิมเงาะ
โอ้ได้เลยแสดงว่าข้าวโอ๊ตชอบเงาะสุดๆเลยใช่ไหมได้เลยครับผมอันนี้ชามของข้าวโอ๊ต
แกะให้หน่อยดิ
เงาะถ้าเกิดว่าเราจะทานเนี่ยเราทานได้เลยไหมลูก ทานได้เลยไหมคะ
ทำได้เลย
ทานได้เลยเอาโอ๊ตทาน
อันนั้น
ได้เปล่า
มีเปลือกนะ
ทานได้เลยไหม
ทำได้
ได้ป่ะ
อ่ะแกะดิ
ก็รู้นี่ว่าแกะ
ผลไม้นะคะบางชนิดเราสามารถที่จะทานได้เลยแต่บางชนิดเราต้องทำไมคะปอกอะไร
ออกเลย
บอกนี
ปอกเป้ลือกคุณลินจะปอกเปลือกเวลาปอกคุณลินจะใช้มีดนะซึ่งมีดเนี่ยเด็กๆจะหยิบมาใช้เองได้ไหม
ได้
ไม่ได้นะคะเพราะมีดจะมีความคมอยู่นะคุณลินก็จะปอกนะ1 2 3ปอกละชึบชึบ
บอกให้หน่อยดิ
รอแป๊บหนึ่งสิ
ขอห้าหน่อยครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตื่นเต้นอยากกินใช่ป่ะ
อยากกิน
ได้เลยมาแล้วเงาะนะคะ โอ้โหอยากกินเลยใช่ไหม ข้าวโอ๊ต เนื้อเงาะอยู่ในจานละ ต้นน้ำอยากลองไหม
แค่นิ้ว
เป็นไงรสชาติเป็นยังไงบอกให้ด้วยเร็ว
เป็นยังไง เป็นยังไง
หวาน
ๆหวานแล้วมีอะไรอีกเนื้อมันเป็นยังไงเนื้อมันแข็งหรือมันนิ่ม
นิ่ม
ลองชิมต้นน้ำลองชิม
เอา วิน
อุ้ยคุณลินมีอีกนะผลไม้อ่ะ ให้ชิมคุณยายค่ะอันนี้ฝึกให้เขาชิม
เป็นยังไง
หวานดี
หวาน
ค่ะวันนี้คุณครูลินนะคะก็อยากฝากให้ผู้ปกครองหรือคนที่เลี้ยงดูนะคะเด็กที่มีความบกพร่องทางการเห็นเนี่ยนะคะพยายามให้เด็กได้สัมผัสสำรวจแล้วก็ให้ใช้กระตุ้นเซนซอรี่ทั้งหมดนะคะในเรื่องของการชิมหรือการดมกลิ่นนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากนะคะพยายามช่วยกันนะคะในเมื่อโรงเรียนฝึกแล้วเนี่ยถ้าผู้ปกครองกลับไปฝึกต่อที่บ้านครูลินมีความเชื่อมั่นว่าเด็กจะต้องพัฒนาการได้ดี ยิ่งขึ้นขอบคุณค่ะ